สวัสดีค่ะน้องๆกลับมาอีกครั้งกับการเล่าเรื่องผีนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เห็นพี่ปุ๊กหายไปความจริงแล้วพี่ปุ๊กไม่ได้หายไปไหนนะคะ พี่ปุ๊กก็เล่นเกม Roblox อยู่นี่แหละ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Roblox Obby นะคะ พี่ปุ๊กก็จะเล่นแล้วก็ลงใน Facebook Fanpage ค่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะ พี่ปุ๊กก็ไปเล่นเกมเกี่ยวกับ Plant versus Zombie นะคะ อยู่ช่อง Spicy Cop นะคะ ก็ลงในคลิปช่องนั้น ลงทุกวันเลย เลยไม่ได้มาลงที่ช่องนี้นะคะ แต่ว่าช่องนี้รู้สึกคิดถึงน้องๆทุกคนแล้ว มีคนบอกว่าเริ่มเบื่อ เริ่มเบื่อคลิปเต้นแล้วใช่ไหม เอาล่ะ งั้นวันนี้นะคะ พี่ปุ๊กจะมาเล่าเรื่องผีให้ฟังค่ะ แล้วก็ผีที่เราจะเล่าวันนี้นะคะ ก็ยังไม่พ้นผีญี่ปุ่นนะจ๊ะ และผีเรื่องนี้ก็ชื่อว่าหญิงสาวแมงมุมโจโรกุโมะนั่นเอง เรื่องราวของผีหญิงสาวแมงมุมจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าไทจิ ไทจิเป็นหนุ่มเสเพ เจ้าชู้ แล้วก็ไม่ทำการทำงาน ในแต่ละวันเขาก็จะหาเรื่องเดินไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเห็นกลุ่มผู้หญิง เขาก็จะวิ่งปรีเข้าไปหา แล้วก็แซวสาวๆทันที อ้าวหวัดดีจ้าสาวๆ มาทำอะไรตรงนี้ นี่เธอ ผู้ชายคนนั้นชื่อไทจิ ผู้ชายคนนี้ขี้หลีมากๆ ต้องระวังตัวไว้ดีๆนะ อ๋อ คนนี้น่ะเหรอที่ชาวบ้านพูดกันว่าไม่ทำการทำงาน วันๆเอาแต่หลีสาว สวัสดีครับสาวๆ มาทำอะไรกันตรงนี้ เออ พวกเราก็มาคุยกันแถวๆนี้แหละ กินข้าวกันหรือยัง เดี๋ยวผมเลี้ยงให้นะ ไม่เป็นไรจ้ะ พวกเรากินกันแล้ว ว้า น่าเสียดายจัง โอ๊ะ ทำไมแสงมันแรงอย่างนี้ แสง แสงอะไรเหรอ แสงแดดไง แดดแรงมันแยงตา พอเธอส่งยิ้มมา มันก็แยงใจ อิวมุกอะไรเนี่ย มุกนี้คิดได้เมื่อกี้เลยนะ เออ <laughs> โอ้ เก่งจังเนาะ คิดมุกได้เร็วจัง ความจริงก็คิดไม่เร็วหรอก เมื่อก่อนผมคิดได้เร็วกว่านี้อีกนะ ช่วงเนี้ยนอนน้อยมันก็อาจจะมีเบลอๆบ้าง แล้วทำไมนอนน้อยล่ะ นอนน้อยก็เพราะว่าฉันนอนไม่หลับไง ก็เธอวิ่งวนอยู่ในหัวใจฉัน ฉันจะหลับลงได้ยังไง เออ <laughs> โอ้มุกที่สองใช่ไหมเนี่ย นอนน้อยอาจมีเบลอ แต่รักที่ให้เธอนั้น ฉันชัดเจนนะ เอาล่ะ กลับบ้านกันดีกว่าเพื่อนๆ อ้าว จะไปไหนกันล่ะ คือว่าแถวนี้มันร้อนน่ะ รู้สึกเหงื่อจะออกเยอะ อยากกลับบ้านแล้ว โอ๊ะ ร้อนเหรอ เหงื่อไหลเพราะหน้าร้อน ใจอ่อนเพราะน่ารัก แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย สาวๆในหมู่บ้านก็ต่างรำคาญมุกแป๊กของไทจิ อ้าว ไปกันแล้วเหรอ โถเอ้ย งั้นไปหาแซวคนใหม่ดีกว่า ในขณะที่ไทจิกำลังเดินอยู่นั้น เขาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ไกลๆ เอ๊ะ นั่นใครน่ะ ไม่เคยเห็นอยู่ในหมู่บ้านนี้เลย ดูท่าทางจะสวยซะด้วย เข้าไปทักทายดีกว่า น้องสาวจ๊ะ มาทำอะไรอยู่แถวนี้ เอ๊ะ ใครเรียกเราเนี่ย สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อไทจิ ไม่เคยเห็นเธออยู่แถวนี้เลยนะ เธอเป็นคนต่างถิ่นเหรอ เอ๊ะ คุณพี่คุยกับฉันเหรอคะ ว้าว เธอช่างสวยเหลือเกิน ว่าแต่เธอพอมีแก้วไหม แก้วเหรอ เออ ฉัน ฉันไม่มีแก้วหรอก เอาไปทำอะไรเหรอคะ โถ น่าเสียดายจัง เธอน่าจะมีแก้วนะ ฉันจะได้เทใจให้หมดเลย อุ๊ย ปากหวานจัง แต่ไม่มีแก้วก็ไม่เป็นไรหรอก ยังไงฉันก็เทใจให้เธออยู่แล้ว มาทำอะไรแถวนี้คนเดียวล่ะจ๊ะ ไทจิเดินเข้ามาใกล้ผู้หญิงสาวคนนี้ แล้วก็ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น ยิ่งมองใกล้ๆ เขาก็ตกตะลึงในความงดงามของเธอ หญิงสาวผู้นี้มีกลิ่นหอมราวกับดอกไม้ ดวงตาสีฟ้าของเธอก็ช่างงดงามเหลือเกิน ว้าว เธอนี่ยิ่งดูใกล้ๆ ยิ่งสวยเหลือเกิน อุ๊ย คุณพี่ คุณพี่ช่างเป็นคนที่มีสายตาเฉียบแหลม แล้วก็มีหน้าตาที่หล่อเหลาจัง ข้าไม่เคยได้พบเจอชายใดที่มีหน้าตาดีแบบนี้เหมือนคุณพี่มาก่อน โอ้ จริงเหรอจ๊ะ ว่าแต่ตาเธอดูเศร้าๆนะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ปรึกษาฉันได้นะ อุ๊ย รู้ได้ไงคะว่าฉันกำลังมีปัญหาอยู่ ฉันน่ะแต่งงานแล้ว แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้ ฉันอยู่กับสามีได้สักพักใหญ่ แต่ว่าเขาไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆ ฉันน่ะก็อยู่กับพ่อแม่สามี และเขาก็รังแกฉันทุกทางเลย เขาทำร้ายจิตใจฉัน ส่วนสามีก็หายไปต่างจังหวัด ติดต่อไม่ได้ ฉันอึดอัดใจมากเลย ฉันก็เลยออกมายืนอยู่อย่างนี้ ฉันอยากจะหนี หนีไปไกลๆ ฉันคิดว่าฉันจะเลิกกับสามีฉันแล้ว เขาไม่เคยกลับมาหาฉันเลย ฉันอยู่กับพ่อแม่เขา พ่อแม่ก็รังแกฉันตลอด ฉันอยากหาที่พักใจ ที่พักกาย อยากให้ใครก็ได้มาช่วยฉันหน่อย ถ้ามีใครสักคนยื่นมือมาช่วย ก็คงจะดีไม่น้อย ไทจิได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเหมือนกับว่านี่คือโอกาสของตัวเองที่จะได้สานสัมพันธ์กับหญิงสาวคนนี้ ว้าว แม่ยอดงามที่น่าสงสาร พี่จะเป็นคนช่วยเธอเอง เหตุใดจะกล้าทิ้งให้แม่สาวที่งดงามเช่นนี้ ต้องตกอยู่ในความรู้สึกที่เศร้าโศกล่ะ ไปกับข้าสิ ข้าจะดูแลเจ้าเอง ไปตอนนี้เลยไหม อุ๊ย ตอนนี้เลยเหรอ ตอนนี้ข้าก็เขินสิ ข้าก็อยากไปนะ แต่ว่าข้าก็มีสัมภาระ ข้าต้องขนออกจากบ้าน ข้าขอกลับไปเก็บสัมภาระก่อนได้ไหมคะ แล้วคืนนี้ พี่มารับข้าด้วยได้ไหม ข้าขอกลับไปเก็บสัมภาระก่อน ขอให้ท่านมาหาข้าช่วงดึกๆนะ ข้าจะรอท่านที่ตรงนี้ ได้สิ ข้าจะรีบมารอเจ้าเลย อย่าลืมทำตามสัญญานะ แล้วคืนนี้เราจะไปอยู่ด้วยกัน <laughs> โอเค ได้เลย ข้าดีใจเหลือเกิน คืนนี้ข้าจะรีบมาหาเจ้าเลย <laughs> โอเค แล้วคืนนี้เจอกันจ้ะ พอตอนกลางคืน ไทจิก็มาตามนัด ว้าว เธอมาตามนัดจริงๆด้วย แม่ยอดงาม พี่มาแล้ว มาแล้วเหรอจ๊ะ ไปไปอยู่บ้านพี่กัน ว่าแต่ว่า พี่ลืมถามชื่อน้องเลย น้องชื่ออะไร น้อง น้องชื่อแมงจ้ะ แมง แมงอะไรเหรอ ชื่อแปลกๆจังเลยนะ แต่ว่าชื่อก็เพราะเหมือนกันนะปะ เราไปกันเถอะ หันหน้ามาคุยกับพี่หน่อยสิ ได้ ได้ค่ะ แต่ว่าฉันยังบอกชื่อพี่ไม่จบเลยนะ อ้าว ก็น้องชื่อแมงไม่ใช่เหรอ ใช่ ฉันชื่อแมง ชื่อเต็มๆก็คือ แมงมุมสาวไงจ๊ะ <laughs> ไปอยู่ด้วยกันนะ มาอยู่กับฉันตามที่สัญญานะจ๊ะพี่ เฮ้ย นี่มันตัวอะไรเนี่ย หรือว่านี่จะเป็นปีศาจผีสาวแมงมุมโจโรกุโมะ ใช่แล้ว ฉันคือโจโรกุโมะ ปีศาจแมงมุมนั่นเอง เธอสัญญาแล้ว และห้ามผิดคำสัญญา ไปอยู่กับฉัน <laughs> ไม่ ไม่นะ ไม่ ฉันไม่ไปแล้ว อย่ามายุ่งกับฉัน แล้วผีสาวก็ค่อยๆงอกขาออกมา นี่แกไม่ทำตามสัญญาใช่ไหม ได้ งั้นก็ตายซะ แล้วปีศาจแมงมุมก็ได้ทำการฆ่าโทจิทันที ในเมื่อไม่ไปกับฉัน ก็จงเป็นอาหารของฉันซะ <laughs> หลังจากที่ปีศาจแมงมุมได้ฆ่าโทจิแล้ว ปีศาจแมงมุมก็จับร่างโทจิ แล้วก็ลากเข้าไปในป่า เพื่อที่จะเอาไปกิน ผู้ชายสมัยนี้ช่างโง่จริง เดี๋ยวต่อไป ฉันไปหาผู้ชายที่หมู่บ้านอื่นต่อดีกว่า <laughs> แล้วปีศาจสาวแมงมุมก็ย้ายที่ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาเหยื่อ แล้วก็กินผู้ชายที่ตัวเองหลอกมาได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของหญิงสาวแมงมุมโจโรกุโมะนั่นเองนะคะ ก็เป็นผีสาวญี่ปุ่นนะคะ เป็นผีญี่ปุ่นที่คอยหลอกกินผู้ชาย เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องราวสนุกไหม เดี๋ยวไปบุ๊กรีบไปหาเรื่องใหม่ เพื่อที่จะมาเล่าให้น้องๆฟังกันต่อ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยังคงติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปติดตามช่องพี่ปุ๊กด้วยนะคะ มีช่องทาง Facebook นะคะ บิลิบิลิ แล้วก็ช่อง YouTube Spicy Cop ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย